บ้านทาวน์โฮมราคา สองจุดหนึ่งเก้า ล้าน ชีวิตที่ไม่ต้องเร่งรีบ เดินทางเข้าออกเมืองสะดวกเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียน ใกล้บิ๊กซี และใกล้สนามบิน สวัสดีค่ะ พบกับกวางนะคะ Perfect Home ค่ะ และวันนี้นะคะ กวางพามาดูบ้านทาวน์โฮมนะคะ ราคาอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทค่ะ ราคาน่าสนใจมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศภายในกันค่ะ เชิญเลยค่ะ เริ่มจากโซนด้านหน้านะคะ ก็เป็นที่จอดรถค่ะ สามารถจอดรถยนต์ได้ สอง คันนะคะ หรือว่าใครที่มีรถยนต์ หนึ่ง คันก็สามารถจอดนะคะ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ด้านข้างได้เลยค่ะ มีพื้นที่นะคะที่กำลังพอดีเลยนะคะสำหรับจอดรถ สอง คันค่ะ แล้วมาดูบรรยากาศภายในด้านในกันนะคะ ทางโซนด้านหน้าก็จะเป็นไว้วางรองเท้านะคะ หรือว่าอาจจะหาในส่วนของชั้นวางรองเท้านะคะ ไว้โซนด้านข้างไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในของเรานะคะ เปิดมาปุ๊บก็จะเจอนี่เลยค่ะสำหรับห้องนั่งเล่นนะคะ มีโซฟากว้างมากๆเลยค่ะ ไว้สำหรับ enjoy ฟินนะคะ หรือว่าจะดูหนังทีวีนะคะ relax ได้ตามใจชอบค่ะ แล้วมาดูโซนต่อไปกันค่ะ และโซนต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของออฟฟิศค่ะ เอาไว้ตั้งโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าทำงาน work at home นะคะ ก็สามารถใช้ในพื้นที่ส่วนตรงนี้ได้นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของนะคะ เป็น ห้องกินข้าวนะคะ รับประทานอาหาร มีโต๊ะกินข้าวไว้ให้จอยกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้นั่นเองค่ะ และความพิเศษนะคะ ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีพื้นที่สีเขียวนั่นเองนะคะ ในบริเวณด้านข้างค่ะ มาดูกันเลยค่ะ และโซนต่อไปก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ มีชักโครก ตรงนี้มีกระจกให้นะคะ เปิดน้ำสำหรับแขกนะคะ ใครไปใครมาก็สามารถใช้ห้องน้ำบริเวณโซนด้านล่างได้นะคะ แล้วมาดูโซนต่อไปกันค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นโซนของห้องครัวนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะไว้สำหรับทำอาหารนะคะ แล้วก็มีที่ล้างจาน มีซิงค์น้ำไว้ให้นะคะ แล้วก็ด้านนอกนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนด้านหลังบ้านนั่นเอง ตรงนี้สามารถที่จะนะคะตากผ้าได้ แล้วก็จะมีแท้งน้ำนะคะ ไปดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมี สำหรับนะคะเป็นที่เก็บของห้องเก็บของนะคะ ทางใต้บันไดด้วยนะคะ เราสามารถเก็บของซัมสตาฟไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะและจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็มีในส่วนของที่กั้นนั่นเองนะคะ เป็นกั้นโซนไว้เวลาเปิดแอร์นะคะ แอร์ก็จะได้ไม่ออกไปทางด้านนอกนะคะ กั้นไว้เป็นสัดส่วนไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ไปดูกันชั้นสองกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันบริเวณชั้นสองแล้วนะคะสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องเปล่านะคะไว้สำหรับเก็บของหรือว่าถ้าใครที่อยากจะหาเป็นเตียงเล็กหรือว่าห้องสำหรับเด็กนะคะก็สามารถใช้ห้องนี้ได้นะคะแล้วก็มาดูต่อไปอันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะโอ้โหห้องน้ำชั้นสอง กว้างมากๆเลยนะคะแยกพื้นที่แห้งกับพื้นที่เปียกไว้อย่างชัดเจนมีในส่วนของนะคะกระจกไว้แล้วก็มีชักโครกนะคะมีที่ระบายอากาศค่ะแล้วมาดูห้องต่อไปกันค่ะ และอันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะอีกห้องหนึ่งเช่นกันค่ะแล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้าไว้ให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญวิวตรงนี้นะคะสามารถมองเห็นโซนด้านหน้าด้วยนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะก็หันหน้าไปทางทิศใต้นั่นเองค่ะ เราไปต่อกันห้องต่อไปเลยนะคะสำหรับห้องที่สามค่ะ สำหรับห้องที่สามนะคะของเรา นี่เลยนะคะมีตู้เก็บของไว้นะคะสำหรับใส่เสื้อผ้าแล้วก็มีที่นอนค่ะแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็แยกพื้นที่นะคะสำหรับเปียกกับแห้งไว้อย่างชัดเจนด้วยค่ะแล้วก็อันนี้เป็นม่านนะคะม่านปิดแล้วก็มีในส่วนของ กระจกนะคะไว้ส่องและที่สำคัญนะคะและวิวสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นวิวธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศภายในบ้านนะคะที่เออร์บาน่าสามนั่นเองนะคะและเดี๋ยวกวางมาสรุปข้อมูลให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเนื้อที่นะคะอยู่ที่ขนาด ยี่สิบหกจุดศูนย์หก ตารางวาค่ะและพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรนะคะซึ่งบริเวณด้านหน้าด้านหน้าสามารถจอดรถได้สองคันค่ะแล้วก็ด้านในนะคะก็จะมีหนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะหนึ่งห้องทำงานหนึ่งห้องครัวค่ะแล้วก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยให้ด้วยนะคะในโซนด้านหลังค่ะมีสามห้องนอนสามห้องน้ำด้วยกันค่ะและนอกจากนี้นะคะใครที่สนใจหรืออยากจะนัดชมนะคะก็สามารถติดต่อกวางนะคะได้เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนบ๊ายบายค่ะ